ปุ๊บปั๊บหายป่วยหรือพ้นโทษเสร็จเนี่ยออกมาเดินด่านออกมาทำคลับเช้าออกมาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
บาทในทางการเมืองทันที
คุณทักษิณวางมือทางการเมือง แต่ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยวางมือทางการเมืองไม่ได้หรอกคุณหนูอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกได้ยังไงถ้าคุณพ่อไม่ได้ส่งประกวด
เป็นความขัดแย้งในเชิงบุคคลในในเชิงปัจเจกที่ว่าคุณทักษิณทำทำตัวเองอย่างที่ผมพูดว่าเมื่อ ช่วงก่อนเบรกที่แล้วเนี่ย ใช่ไหมครับไม่ใช่ปุ๊บปั๊บหายป่วยหรือพ้นโทษเสร็จเนี่ย
แล้วออกมามีบทบาทในทางการเมืองทันที
ออกมาเดินด่านออกมาทำคลับเช้าออกมาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยไอ้เงี้ยมันก็จะไม่ดีต่อคุณ อุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะครับก็คือแน่นอนว่าในวัยนี้นะครับคุณทักษิณเนี่ยปีนี้ท่านเจ็ดสิบห้านะครับแน่นอนว่าเจ็ดสิบห้าเนี่ยโอเคละก็ท่านควรจะอยู่ในสายว่าต้องปลีกวิเวกทางการเมืองได้แล้วเพราะคนในวัยรุ่นเดียวกับท่านเนี่ยนะเริ่มลดบทบาทคงให้อ่าเลยสัเป็นให้เป็นคำปรึกษาแบบห่างๆคอยดูการเมืองรุ่นใหม่และการเดียวกันก็ต้องถอดบทเรียนว่า
แม้ว่าสมมติวันถึงวันที่คุณทักษิณมีสิทธิ์ที่จะขอพักโทษได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วมันก็อาจจะมีคำถามอ้าวแล้วที่ผ่านมาการป่วยไม่ได้อยู่ที่เรือนจำเลยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแต่สามารถกลับบ้านได้แต่ถ้าคุณทักษิณเก็บตัวโลโปรไฟล์ในทางการเมืองอาจารย์ก็เชื่อว่าก็จะไม่มีประเด็นอะไรมากนะอาจจะมีวันวิพากษ์วิจารณ์วันที่คุณทักษิณกลับบ้านน่ะ
แน่นอน แน่นอนครับแน่นอนว่าไม่สามารถหลีกหลีกเล้นหลีกพ้นต่อการวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนว่าภาพมันจะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่บิดเบี้ยวหน้าหน้าหน้าหนึ่งทางการเมืองที่ว่าคุณทักษิณไม่ได้เข้าคุกเลยสักวันเดียวใช่ไหมบางคนบอกว่าท่านเข้าไปทำธุระกรรมทางเอกสารในเรือนจำหกชั่วโมงอะไรต่างๆแต่หลายคนก็นิยามว่าท่านไม่ได้ติดคุกหรือคือพูดง่ายๆไม่ได้ค้างแม้แต่
แต่แต่วันนั้นน่ะวันที่พักโทษวันที่กลับมาอยู่บ้านก็จะไม่ได้เป็นประเด็น
วันเดียว ไม่ได้เป็นประเด็นอีกแล้ว
มากนะอาจจะมีวิจารณ์วันสองวันแล้วเดี๋ยวมันก็
และ
อาจจะเบาไป
ถูกต้องและขณะเดียวกันเนี่ยหลายคนก็จับตามองว่าสิ่งที่เป็นอย่างนี้เนี่ยคุณทักษิณรอต่อรองอำนาจหรือต่อรอง การกลับบ้านอีกครั้งอีกคนของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือเปล่าซึ่งผมว่าก็ไม่ได้เร็วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่เร็วเพราะว่าผมว่าอันนี้จะเป็นเกมของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ใช้ต่อรองหรือการนวดในการคลึงเกมกับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยต่อไป
เพื่อให้ให้ทิศทางมันไปไปตามนี้ตามที่คุยกันไว้อาจารย์อาจารย์มองยังไงอะไรที่มันจะเป็นปมขัดแย้งในอนาคตได้
ใช่ครับ
คือ
เชื่อมโยงกับกรณีคุณยิ่งลักษณ์ไหม
อันแรกเนี่ย ผมว่าคุณทักษิณเนี่ยอาจารย์อยากให้คุณทักษิณวางมือทางการเมืองแต่ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยวางมือทางการเมืองไม่ได้หรอกเพราะหมากที่วางอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ฝีมือคุณทักษิณเท่านั้น ถามว่าเศรษฐาเนี่ยได้เป็นนายกเพราะใครเพราะพรรคเพื่อไทยเพราะกรรมการบริหารเหรอไม่ใช่ เพราะคุณทักษิณถูกไหมครับ
เพราะสสสวเขายกมือให้ครับอาจารย์
ไม่ใช่เป็นเป็นแคนดิเดตเป็นแคนดิเดตก่อนถูกไหมใน
ผมต้องถามถามแย้งแทนถามค้านแทนอาจารย์
เรียก ใน ไม่ ในบัญชีรายชื่อนะแล้วจริงๆสสสวเนี่ยสวเขาก็ไม่ได้โหวตให้นะมีคนสั่งสวให้โหวตให้ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ง่ายถึงขนาดนั้นแล้วถามว่าคุณหนูอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกได้ยังไง ถ้าคุณพ่อไม่ได้ส่งประกวดถูกไหมครับต้องผ่านด่านในพรรคเพื่อไทยกี่คนล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเยอะหมอมิ้งนี่ยังดูดีถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี ถูกไหม
หมอมิ้ง
หมอมิ้งอ่ะ
เลขา
อาเลขานะครับเหมาะสมนะครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ด้วยชื่อชั้นของท่านประสบการณ์
อ่าโดยชื่อชาติของท่านประสบการณ์แล้วก็เป็นคนเก่ง
ครับ
มีความสามารถ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยไม่วางมือเพราะฉะนั้นเมื่อไม่วางมือแล้วท่านจะคิดต่อไปเรื่อยๆและผลสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้วิกฤตจะมันเกิดขึ้นตรงไหน ต่อเมื่อการจับมือระหว่างกลุ่มอนุรักษ์เดิมกับคุณทักษิณมีข้อขัดแย้งกันไม่ว่าเรื่องใดก็ตามและผลสุดท้ายพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนใจไปจับมือกับอีกซีกหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลไอ้ตรงนั้นเนี่ยจะเกิดวิกฤตทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง นะครับไอ้วิกฤตทางการเมืองไม่ใช่หมายความเกิดจากประชาชนนะแต่อาจจะเป็นกลุ่มของอำนาจเดิมกลุ่มของ อนุรักษ์ฝ่ายอนุรักษ์เดิมไม่พอใจเพราะฉะนั้นมันอาจจะนำไปสู่ไอ้การการเปลี่ยนแปลงในทางที่พวกเราไม่ไม่ไม่พอใจได้
ตรงนี้จะเป็นคอนฟ lict ในอนาคต
ใช่แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงจะต้องให้เพื่อไทยเนี่ยจะอยู่ซีกนี้ได้ตลอดไปก็คืออยู่ฝ่ายอนุรักษ์เดิมตลอดไปแต่คำถามก็คือว่าพวกอนุรักษ์เดิมเนี่ยจะปล่อยให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลตลอดไปหรือไม่
เออ
อันนี้เป็นคำถาม
หรือจะมีตัวละครใหม่เข้ามา
อันนี้จะมีตัวละครใหม่
ปมขัดแย้งเรื่องนี้กลายเป็นว่าเรื่องที่คุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นเรื่องเล็กมาก บริบทที่มันจะตัดสินสถานการณ์ทางการเมืองมันจะเป็น ไอ้ข้อขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตการสลับขั้วกันมากกว่า
การจะสลับขั้วกลับไปอย่างที่ถ้าสมมติว่าเพื่อไทยจะกลับไปมือจับมือก้าวไกลไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกแล้ว สถานการณ์มันบีบให้พรรคเพื่อไทยกลายเป็นต้องเล่นเกมเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะรักษาสถานะที่นั่งหรือความเป็นอันดับหนึ่งในพรรคร่วมด้วยกันเนี่ยผมดูแล้วก็คงไม่แตกต่างกับการเลือกตั้งปีหกหกหรือหกสองหมายความว่าพรรคอนุรักษ์นิยมจะครองชัยชนะฝ่ายเดียวกันเองก็ต้องช้อนสสในขั้วเดียวกัน นะครับหรือกวาดหรือมีชัยชนะในเขตเลือกตั้งใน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 จังหวัดที่ตัวเองเคยครองที่นั่งหรือในพรรคร่วมรัฐบาลครองที่นั่งได้เท่านี้เพราะว่ากับก้าวไกลตัวเองพูดง่ายๆว่าในของพื้นที่หรือการต่อสู้หรือการประชันประลอง การต่อสู้เนี่ยมันรุนแรงหนักหน่วงนะแล้วยิ่งมาเป็นอ่าอะไรเป็นรัฐบาลในยุคยุคนี้แล้วการในสามการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยจะมาจับมือกันอย่างเงี้ยผมคิดว่าโดยพื้นฐานของแฟนคลับที่ไปไกลขนาดนี้หรือ voter ไปไกลกันเนี่ย
คิดว่ายากแล้วเหมือนกัน
คิดว่ายากแล้วแต่ขณะเดียวกันผมดูว่าในเชิงพื้นที่อย่างยุทธศาสตร์เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับอย่างแคนดิเดตอย่างที่ทางท่านอาจารย์พรชัยว่าชูคุณอนุทินมาใช่ไหมครับเพราะว่าแน่นอน ภูมิใจไทยก็เป็นพรรคที่เห็นความแข็งแกร่งของตัวสสเขตมีถึงหกสิบแปด เขตสสนะครับแล้วก็สามคนปาร์ตี้ลิสต์เท่านั้นแน่นอนว่าเขาอาจจะไม่ได้ยี่หระต่อคะแนนของชนชั้นนำแต่ว่าสาระสำคัญคือได้ตัวสสเขตแต่ก็